นี่คือสถานี จอดรถไฟ รถไฟจะอยู่ข้างล่าง ที่เห็นสี สมๆนู่นนะ อันนี้ก็ตึกที่ อยู่อาศัยที่ ทำงานทำราชการ ทำ คล้ายๆเป็นสำนักงานแหละเนี่ยนะ อยู่ข้างล่างก็เป็นสำนักงาน อยู่ข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัย อันนี้เขาเรียกว่าสถานีบขส.นี่ตึกที่อยู่อาศัย สถานีบขส.ของ เมือง นอยอูม ให้เห็นสถานีบขส.ของเมืองนอยอูมที่จอดรถ ประจำทาง จอดรถเมล์เนาะที่จอดรถเมล์รถประจำทาง วันนี้ก็วันที่1 เมษายนอากาศก็ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หนาว5 องศาแกเอ้ย ปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะหนาวอะนะ แต่ว่าดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไป คนเราก็เปลี่ยน เหตุการณ์ สถานการณ์สิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนนี่ ถ้ากลัวจะมาขึ้นรถก็จะไปขึ้น นี่จะไปนั่งรถ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แต่ตอนนี้ไม่ไป จะไปในเมืองอูมนี่ ก็มีหลายสายไปได้หลายทาง อันนี้ส่วนมากรถจะมาทางอูม รถมาทางฝั่งอูมก็จะมา ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า รถก็จะมาจอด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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะมี อย่างเช่นตอนนี้รถสายบ้านฉันมาแล้วเด้อนี่เด้อ นี่รถสายบ้านฉันนี่ไปสาย84สาย84สาย84นี่ รถไปบ้านฉันเด้อนี่เด้อ แต่ฉันยังไม่ไปหรอกเพราะฉันวันนี้จะมาธุระทางนอก สาวพอผ่านมาธุระทางนอกเมื่อเช้าก็ ผ่านไป ที่ไปธุระน่ะเนาะก็เห็นดอกไม้ ที่ ออกดอกออก สวย ในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คือ ดอกนาซิเซ่ ดอกนาซิเซ่หรือดอก ดันนะดัน ดอกดันดอกดัฟโฟดิล ที่ไปหาคนเห็น ความหมายของดอกดัฟโฟดิล เดี๋ยว นี่ถังขยะด้วย มันก็ไม่เกลื่อนกลาดขยะลุดล่วงเหมือนกับ บางที่บางแห่งที่เราเคยเห็นเนาะ เขาก็จำเป็นเท่านั้นแหละถึงมาทิ้งกัน รถที่ฉันจะไปก็คือรถสาย5จะไปในเมืองอูมมีนัด จะไปทำธุระก็มาแล้วรถไฟมา มาแล้วมาแล้ว ดอก daffodil นี่ก็ daffodil เป็นดอกไม้ที่เขาเรียกว่า แม้ชีพวาย ยังไม่ แม้ชีพวาย ยังเลิกรักเธอรักไม่วาย นิรันดร์อะไรประมาณนี้อ่ะขึ้นแล้วเด้อ รถเมล์ไปเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยว โอ้ danke. Bitte, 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 ich hab hinten, bitte, bitte, ja. Ich hab mein Rucksack ist schwer sitzen, danke schön. Ja.
Nächste Haltestelle: Rathaus Neu-Ulm.
Oh mein Gott. <laughs> ก็มีได้คนคนหนึ่งเขาก็ ลุกให้นั่งแต่เรามีเป้ ก็เลยเสียสละให้ไอ้ใหญ่เสื้ออะไรนะใหญ่เสื้อแดงนั่ง เราก็ยืนรถก็ นั่งกันไปอีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะถึง อันนี้ก็เป็นน้ำใจที่เราได้เห็นจาก หนุ่มหนุ่มน้อยวันนี้ขอขอบใจนะจ๊ะ ที่ให้โอกาส ผู้เฒ่า และผู้เฒ่าก็ไม่สะดวกนั่งเนาะก็เลยเสียสละให้ผู้เฒ่าอีกคนหนึ่ง เอารายงานข่าวเช้า อยู่บนรถเมล์ ที่จะไปเมือง germany จ้า เล่าสู่กันฟัง วันนี้ได้คำพูดที่เขาบอกว่า อะไรเนาะ ดอกอะไรเนาะดอก นาซิสเซ่ดอกนาซิสเซ่เนาะ ที่บอกว่า ถึง ชีพวาย ยังรักเธอนิรันดร์อะไรประมาณเนี้ยเนาะ <laughs> จ้า